กับสบายดีและสวัสดีเด้อเอฟซีกันเบิดสู่ขู่สู่คนโดยเี่เป็นพี่น้องผังลาวผังไทยโดยต่างประเทศก็ยินดีกัาสู่ซองบอนงใจดีสแนลอีกแล้วมินี่กันสิพาพี่พ้าน้องเขาไปทั้งเฮือนพี่น้องเลยแล้วก็กินกับกับป่าพี่น้องเลยหลังจากอันเอ้ยใจดีอยู่ทางประเทศเมริกาฝากเงินมาให้คอยพี่น้องเลยพอกระไปอาซิโนล้วก็ซื้อกับฟุ้นเขาป่าเนาะสื่อแลยอันพันแนลเป็นอยู่คงกินเนาพี่น้องเนาะ เป็นไลอันาลาเนฟของอยู่ของกินกันได้พี่น้องเลยจนเต็มรถมอเตอร์ไซค์ห้างพี่น้องเลยทั้งซื้อเข่าอีกหาสิบโลพี่น้องเลยมาสู่ลูกสู่เต้ากินสุขบับสู่ครัวเนาะพี่น้องเนาะไปพูดว่าไลย้ายห้างพี่น้องไปเบิ่งทางลูกทางเมียกินกระปุนลูกกร้วอยู่พี่น้องเลยนี่ยนี่พี่น้องพูดว่าไลย้ายห้างเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนตรกันเลยโดยมาพี่น้องมากินกระปุลนแซ่บฟเลยพี่น้องเลยเต็มถ้วยเลยใส่ลูกซีนสิใส่ติ้นไก่เนี่ยพี่น้องเลยแล้วก็พักมีสีซ่อมพี่น้องเลย ทางเอยจะดีเพล่ะพาเงินมาให้ซื้อกระพุนกระปาดพี่น้องเอ้ยทางเอยจะดีอยู่ทางประเทศอเมริกาซื้อด้านพันแนวพี่น้องเอ้ยอยู่แนวอยู่แนวกินเนาะพี่น้องเนาะอเก็ผลจะดีมีแห้งเด้อทางเอยจะดีอยู่ประเทศอเมริกาก็ได้ขอ้ิ่นสุขกายสุขใจสุขกายสบายใจความเจ็บพอได้ความไข้หอยมีให้เพิ่นร่ำรวยเปหน้าเด้อทางเอยจะดีอยู่ประเทศอเมริกาก็ได้พร้อมดูครอบครัวของเพิ่นทางเอยทางอ้ายทางแม่ใหญ่เนาะหาดีไม่แห้งห้มันหายเยินจ้าถุบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง กระปุนพ,พี่น้องเ<อ>จักรตำจักรใส่น้ำพี่น้องเลยแซ่บโดยมากพี่น้องมั้งทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยทั้งต่างประเทศคออยู่ดีมีแหง้งกินตากระปุ่นเหมกันพี่น้องเลยเฮ้ยใจดีผ่าเงินมาให้ซื้อของอยู่ของกินซื้อกระปุน่นกระป๋าะพี่น้องเนาะซื้อเขา่าซื้อนอ้ำซื้ออาหารพันแนวพี่น้องเลยในอยู่ในกินในครอบครัวพี่น้องเลยผลยดดื่นมือเข้ามาใส่ผลสงสารเมตตาเนาะครอบครัวของข่อยความยากจนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ผลจะดีมีแหงเด้อท่านก็จะดีอยู่สหรัฐอเมริกาก็ได้ผลสุขกายสุขใจสุขกายสบายใจความเจ็บไม่ได้ความไข้ไม่มีผลร่ำรวยเป็นมณฑเด้อสาธุบุญทางสาเทบดากุ้งครองผลด้วยกับครัวผลสาธุทัตับเน็ตเอาเลยทั้งตับพ้อมทั้งด็กน้ำใส่ชิ้นพร้อมพี่น้องเลยฮะตัว Anh thường ngày nó đây nhỏ này. Thẹp luôn. xong rồi. Tắm tên thản luôn Mặc. Mặc có của, của phun Mặc, mặc

mười lăm phiền tử đi, phiền tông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  phiền không vừa được cái bước hai phao tập Đây hiệu hiệu việt nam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  ไสตับกปีเลยใช่พี่้องเลย,ยลองมก่อนแห้งแล้วับปีคนไทยใช่เดี๋ยวกระปีกมีแห้งพี่้องเลยั้โดกระปุ้นไปบาดกระพุ่แห้งมักคักกระปพี่้องเลย nghe mặt không thôi, chút cháy rồi cái này để tôi im đi cái ừ này. เราตะีหยกบินบนพันเยอะในหลังกายเราเราก็ายินหนึ่งเนเพื่อนนอกธกินนี่เาขาเหลือะหักลิบบีข้าวเขาตรงนั้ นมาตันอ้อยแล้วพี่น้องเลยทางลูกสาวก็ได้ไปเพียวมิเลยพี่น้องเลยทางพ่อทางแม่ก็ไปชิโนเอาเงินทางเออจะดีทางประเทศอเมริกาฝากเงินมาให้ร้อยหนึ่งพี่น้องเลยซื้อข่าวซื้อน้ำซื้อของอยู่ของกินเนาะเป็นสงสารเมตตาพี่น้องเลยเขาขออยากจนเนาะพี่น้องเนาะลูกหลายคนหาสาวเลยทางลูกสาวกูก้ก็ไปตันอ้อยพี่น้องหาเข้ามาเจ้าขำพี่น้องเลยเว้นตุกตุ๊กติดมินอะไรเอาเงินก็ซานเลย ไปเพเดียวพี่น้องอ้ยมนกไรเว้นตกดินหมดแล้วพี่น้อง้ยจะมาหอดสานพี่น้อง้ยพอได้เท่าไรไหมฮะได้ห้าช้มัดเป็นเงินเท่าไระกหมเงนเงินอันอันเท่าไรอันมัดนึงมัดนึงสมัดพันสได้ห้ิมัด แต่ทั้งกองน้ำพร้อมแต่เป็นเงินได้เท่ายเงินเงินได้แปดสิบพอซื้อกินห้าพันแต่ยังเจ็ดสิบห้าพันพี่น้องเอ้ยเงินแปดสิพันพี่น้องเอ้ยกองน้ำอ้อยก็ได้ตัดแล้วก็กองพี่น้องเอ้ยโจมไปกองเป็นกองเป็นกองพี่น้องเอ้ยน้ำแข็งไอ้ทังเหลือมาอยู่เขาเลี้ยงว่าน้ำแข็งนะเลยี้ยงน้ำแข็งพร้อในแปดสิพันพี่น้องเอ้ยไตปั้นน้องปั้นนุ่งนะพวกน้องก็อยู่สวนพ่อพี่น้องเอ้ย ไปปั่นทางน้องทางน้องก็ดิ่นนงนั่นงอยู่ทางสวนพี่น้องเลยนี่มาแล้วก็ปั่นน้องปั่นนุ่งพี่น้องเลยเดินกันมาตัดอ้อยกับปั่นน้องโดยสบายดีเด้อปูปั่นน้องพี่น้องเลยตัดอ้อยเบิดมือไปไม่ได้มากปั่นน้องยายน้องเบืนไปตัดอ้อยพี่น้องเลยการสอกอยู่หากินน้องพี่น้องเนาะ พอได้ให้เงินน้องไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ยก็แพงน้องแพงนุ่งทางน้องไปก็ให้เอื้อยสุคนสุปั่นกันนะพี่น้องเอ้ยจะปั่นคอยคอยปั่นเจ้าพี่น้องเอ้ยปหามน้ำมาในบัตรเลยทางน้องกับูฟเหตุเวียบเบอร์พี่น้องเอ้ยโฟเวเบอร์เฮ้ยเบอร์กันไรพี่น้องเอ้ย เป่าเลยเบอร์กัด้พี่น้องเลยโูเบอร์ก็ดดินขี้ดินพี่น้องเลยขี้ดินเบอร์โฟเค้กพี่น้องเลยบ่เคยจัดงานวันเกิดพี่น้องเลยทั้งลูกก็ได้ก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะบ่มีเงินมีคำแล้วก็บเราเคยจัดวันเกิดจ้ากเถื่อนไม่เต็ไปวันเกิดหมู่แล้วก็เฮียนมาจากบอนหมู่แล้วพี่น้องก็เห็นหมู่เห็ดแล้วก็เฮียนเฮียนปั้นขี้ดินแล้วก็เห็ดไอ้เบอร์พี่น้องเลยเค้กวันเกิดพี่น้องเลย กอสอดหุสอดเห็นเนาะพี่น้องเนาะสอดหุสอดเห็นขอมาจากมีวันเกิดคือหมู่บอกมีเงินพี่น้องเลยก็บบอกเคยจัดวันเกิดให้ลูกจ้าเถอดลูกสาวหาสาวพี่น้องเลยก็มีแต่เห็ดกินขี้ดอนไปพากันรินพี่น้องเลยอันนี้คือขำแล้วจะเป็นตกดินเลยพี่น้องเลยทางลูกทางเตากับมาแต่ตัดออกตัดขาพี่น้องเลยเห็ดแรกเราก็พากันกินทั้งบ้านฮะ เฮ้ยเฮ็ดกิน <laughs> พี่น้องเลยโดยพี่น้องมาส่งคลิปกดคลิปนี้ก็ให้สุขกายสุขใจเด้อสุขกายสบายใจความเจ็บหอยได้ความไข้หอยมีให้ร่ำรวยเบ้อกูขู่กูคนเอฟซีที่หักแพงเบ้อสม,มุนสมบอรถ้าว่าเบาน้องว่าปิดผ้าอาการอะไรก็ขอโทษขออภัยตามปีตามน้องเอฟซีที่หักแพงเบ้อสมอสุนสมบอรสมุนสูญใจเนาะตัวโลกกันแหละก็อ,อยู่ดีมีแห้ง ัำรวยเงี้ยง,งปังๆเ้อสิ่งเอฟซีที่หักแพงก็ได้ค,คิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเอยขอคำว่าสบายดีสบายดี